สวัสดีค่ะคุณอ้อม
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณอ้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
เป็นเคสของ คนที่แพ้ผึ้งอะค่ะ
อืมแพ้ผึ้ง
เวลาผึ้งต่อยอะค่ะแล้วจะมีอาการแพ้ใช่
ค่ะ อืม
ค่ะ แต่ว่าเคสนี้นะคะ ตอนแรกที่ ลูกค้าค่ะ เข้ามาปรึกษาอ้อมเนี่ยมาปรึกษาด้วยเรื่องของไตเสื่อมค่ะ เพราะว่าเขาไตเริ่มเสื่อมไประยะที่2ต้นๆแล้วนะคะนั่นคือ GFR เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
80 กว่าๆอะค่ะ ก็เขาก็เลยขอควบคุมอาหารร่วมกับการทาน Umi วันละ1ซองค่ะ ก็ทานมาต่อเนื่อง1ปีกว่าแล้วนะคะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ แล้วคราวเนี้ย เขาก็ไม่เคยได้เล่าอาการนี้ให้อ้อมฟังเลยนะคะ ที่บอกว่าเขาเนี่ยแพ้ผึ้ง
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือดูแลแต่ปรึกษาเรื่องไตกันมาอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
และล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนก่อนค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ โดนผึ้งต่อยค่ะ เขาก็เลยโทรมาคุยกับอ้อมว่า
อืม
อ้อมพี่ถามหน่อยสิว่า Umi เนี่ยมันช่วยเพิ่มภูมิต้านทานด้วยใช่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็โฟกัสแต่เรื่องไตนะคะ
ค่ะ
อ้อมก็เลยบอกใช่ค่ะ Umi เนี่ยช่วยเพิ่มภูมิต้านทานด้วย เขาบอกว่างั้นดีเลย เพราะว่าเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยพี่โดนผึ้งต่อยมา ก่อนหน้านี้นะ ถ้าเกิดว่าพี่โดนผึ้งต่อยเนี่ยจะมีอาการแบบว่าแพ้บวมนะคะบวมเวลาที่ตรงบริเวณที่ต่อยอะค่ะ
อืม อืม
และก็ต้องรีบทานยาเลย เพราะว่าหัวใจจะเต้นแรงค่ะ แล้วก็ความดันสูง
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเริ่มจะมีไข้อะค่ะ
ค่ะ
เขาก็ต้องมียาที่ยากินเพื่อระงับอาการพวกนี้อะค่ะ ติดบ้านไว้เลย
อืม
แล้วก็ต้องกินทุกครั้งที่โดนต่อย แล้วก็ต้องรีบค่ะ ขับรถไปโรงพยาบาล ไปแผนกฉุกเฉินค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปฉีดยา
อืม
ไปฉีดยาเสร็จแล้วเขาก็ต้องเฝ้าแบบดูอาการว่ามันจะกำเริบหรือว่ามันจะหนักขึ้นหรือเปล่า ก็คือต้องนอนที่โรงพยาบาลอีกประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอาการอะไรหนักมากขึ้นก็กลับมาบ้าน
อืม
พอกลับมาบ้านนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะมีอาการที่เป็นเหมือนคนเป็นไข้อะค่ะ แต่ว่าเป็นไข้อ่อนๆเนี่ยต่อเนื่องไปอีก3วันเลยค่ะ
อื ม
ใช่ แต่ว่าล่าสุดที่เขาโดนต่อยเมื่อเดือนก่อนนะคะ
ค่ะ
เขามีอาการแค่ เหมือนกับว่าแค่มันบวมๆตุยๆตรงที่โดนต่อยอะค่ะ แต่เขาก็กลัวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเคยโดนต่อยแล้วเขาก็ต้องรีบกินยา ครั้งนี้เขาก็กินยาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ขับรถไปโรงพยาบาล แต่พอไปถึงโรงพยาบาลนะคะ เขาก็สังเกตตัวเองว่า เอ้ย ทำไมหัวใจก็เต้นปกติไม่ได้รุนแรงอะไรเงี้ย ความดัน
อ่า
คือถ้าเกิดว่าเขาเป็นบ่อยๆ เขาจะรู้สึกว่าเขามีอาการที่แบบความดันมันสูงใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เอ้ย
ค่ะ
มันก็ปกติทุกอย่างนะอะไรเงี้ย แล้วด้วยช่วงนี้เขาก็ไม่อยากเข้าไปในโรงพยาบาล
ค่ะ
เขาก็เลยนั่งอยู่ในรถนะคะ นั่งเล่นโทรศัพท์เล่นฟังเพลงไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็ไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้น
อืม
เขาก็เลยขับรถกลับบ้านเลยค่ะ
อืม อืม
พอกลับมาบ้านก็สังเกตตัวเองว่ามันจะมีอาการอะไรไหม มีไข้ไหม ก็ไม่มีอาการอะไรเลย ปกติดีทุกอย่างเลยค่ะ ก็เลยสรุปว่าพี่เขาเองค่ะเขาก็เลยแบบเฮ้ยดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยที่แบบจากที่ก่อนหน้านี้เวลาโดนผึ้งต่อยอาการจะแบบ
อืม ค่ะ
รุนแรงมากซึ่งหมอบอกว่า
แรงอืม
ใช่ค่ะหมอบอกว่าอย่าให้ผึ้งต่อยบ่อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าต่อยบ่อยๆเนี่ยอาการเหมือนกับว่ามันก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆอะค่ะ
ใช่ใช่
มันก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นชีวิตได้อะค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่แต่ว่าพี่ท่านเนี้ยอ้อมก็เลยถามว่าแล้วไปทำไงให้ผึ้งต่อยเขาบอกว่านั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็เอามือไปเหมือนผึ้งมันมาตอมอะไรสักอย่างค่ะแล้วก็เอามือไปปัดปัดเผลอไปปัดมันก็เลยโดนต่อยมา
เออ อ๋อ
ก็เลยแบบอาการที่ ดีขึ้นหลังจากที่ภูมิต้านทานเขาแข็งแรงหลังจากที่ทานอูมิของเราต่อเนื่องมาประมาณปีนึงด้วยเพื่อที่จะดูแลเรื่องไตอะค่ะแต่กลับว่าทำให้
คือแค่วันละ1ซองเท่านั้น
ใช่วันละหนึ่งซองค่ะเพราะว่าค่าไตเขายังคือถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่อะค่ะ
อืม ค่ะ
และตอนนี้ก็คือ อาการแพ้ผึ้งเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ค่าไตของเขาอะค่ะจากที่ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ80กว่าเนี่ยค่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น95% แล้วค่ะ
อื้อฮื อ
ใช่ ก็คือพี่ท่านเนี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยแฟนเขาเป็นพยาบาลด้วยค่ะตอนแรกที่ทานเนี่ยแฟนเขาก็ไม่อยากให้ทานเหมือนกันแต่ตอนนี้เขาก็อยากพิสูจน์ซึ่งพิสูจน์ได้สองเรื่องเลยถือว่าพี่เขาแบบ
อืม
ตอนนี้เขาเชื่อมากเลยเขาก็บอกอ้อมนะว่าให้อ้อมอะนำเคสเขาไปแบ่งปันเลยเพราะว่าเขาอยากให้หลายๆคนเนี่ยได้ทานแล้วก็ได้สุขภาพแข็งแรงแบบพี่เขาอะค่ะ
อ๋อนะคะโอเคแล้วว่าสำหรับเคสนี้นะคะนอกจากที่ Umi จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูไตแล้วนะคะอีกหนึ่งอย่างค่ะยังช่วยในเรื่องของการเพิ่มภูมิต้านทานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.